ลือกันหนักมากเรื่องแรงงานอิสราเอลจะได้ไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลียจริงหรือไม่ ระวังจะโดนหลอกให้จ่ายเงินเพื่อจะได้ไปทำงานที่ออสเตรเลียคิวต้นๆนะครับ จะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ข้อมูลข่าวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวลือนี้มาจากที่เพจบางเพจได้ไปทำคลิปบอกว่ามีความลับจากข่าววงในมาบอกทุกคน ขณะนี้มีการเจรจากับทางการออสเตรเลียให้แรงงานอิสราเอลที่กลับมาจากอิสราเอลเนื่องจากภัยสงครามได้ไปทำงานที่ออสเตรเลียกัน ข่าวนี้ก็ทำให้แรงงานอิสราเอลหูผึ่งเลยนะครับ เพราะว่างานที่ออสเตรเลียค่าจ้างแรงมากนะครับแต่ค่าครองชีพก็แรงนะ หลายๆท่านก็ลืมนึกถึงข้อนี้ไปนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ พอได้ยินข่าวว่าจะไปทำงานที่ออสเตรเลียก็อยากจะไปนะครับ จริงๆไม่ใช่แรงงานอิสราเอลหรอก แรงงานไทยทุกคนนะครับ ที่ทำงานเกษตรได้ สนใจจะไปทำงานเกษตรที่ออสเตรเลีย แล้วงานที่ออสเตรเลียก็หลอกลวงกันเยอะมากนะครับ บางคนเสียเงินเป็นแสนแสน มีข่าวหลอกไปงานออสเตรเลียบ่อยมากนะครับ ผมทำคลิปไปเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยคนพวกนี้ได้ ผมไปดูคลิปต้นเหตุนี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรเลย เขาก็ทำคอนเทนต์ไปนะครับ ก็เข้าใจอยู่ แต่ ผมก็ต้องทำในนามของช่อง Lungnoi เหมือนกัน เพื่อไม่ให้ทุกคนนะครับ หลงเชื่อข่าวลือนั้นมากเกินไปแล้วอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกลวงได้นะครับ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการก็ให้สัมภาษณ์ สำนักข่าวทุกสำนักนะครับ แล้วก็ผมตัดมาจาก The Reporter เนาะที่เขาเอามานำเสนอบนเพจเขา ในข่าวก็กล่าวว่าผู้ที่กลับมาจากประเทศอิสราเอลขณะนี้กระทรวงแรงงานกำลังหางานในประเทศไทยและหางานในประเทศอื่นที่มีความประสงค์จะรับคนงานที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเกษตรกลับไปทำงานในประเทศนั้นๆ โดยประเทศที่มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ไปแล้วคือเกาหลีใต้ ก็คืองานวีซ่า อี แปด ซึ่งเราพยายามที่จะเจาะตลาดประเทศอื่นๆด้วยที่มีการพัฒนาในด้านการเกษตรและต้องการผู้ที่มีทักษะในเรื่องของเกษตรไม่ว่าจะเป็นประเทศแถบยุโรปหรือออสเตรเลียนะครับ คำนี้ตัวใหญ่ๆนะคำว่าหรือออสเตรเลียซึ่งขณะนี้มีการแจ้งมาที่กระทรวงแรงงานว่าต้องการแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านเกษตรโดยเฉพาะการเก็บผลไม้การปลูกผลไม้และลงนามใน เอ็ม โอ ยู ในการจัดส่งแรงงานในต่างประเทศนะครับ คือเนื้อข่าวมีแค่นี้นะครับ เป็นข่าวที่ท่านกำลังพูดว่าเดี๋ยวจะต้องหางานให้กับคนแรงงานอิสราเอลที่ที่กลับมาเนื่องจากภัยสงคราม ซึ่ง ดูแล้วมันก็มีหลายประเทศ ในประเทศแถบยุโรปก็จะมีประเทศกรีซนะครับ ประเทศโปรตุเกส แล้วก็งานที่ออสเตรเลียนะครับ ที่เราเคยพูดกัน จริงๆงานออสเตรเลียเนี่ยงานเกษตรเคยเจรจากันเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็คงจะมีการปัดฝุ่นมาพูดคุยกัน แต่ยืนยันนะครับ ถ้าอ่านตามข่าวเนี่ย เขายังไม่ได้คุยกัน ยังไม่ได้มีการเจรจากับทางประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเพียงแค่แนวความคิด แล้วก็ดูความต้องการของแรงงาน แล้วก็ดูความต้องการของตลาดว่า จะมีงานเกษตรที่ประเทศไหนบ้างนะครับ ข่าวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไม่มีรายละเอียดถึงขั้นว่าไปนั่งเจรจากัน แล้วก็ตกลงที่จะเอาแรงงานเกษตรที่อิสราเอลไปทำที่ออสเตรเลียยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ยังอีกไกลนะครับ ในเมื่อมันยังอีกไกลผมขอพูดกันมิจฉาชีพหลอกลวงไว้ก่อนเลยนะ ผมรู้ทันพวกมิจฉาชีพแล้วทุกวันนี้ ระวังนะครับ แรงงานเกษตรที่อิสราเอลแล้วก็แรงงานไทยนะครับ ที่ต้องการไปทำงานที่ออสเตรเลียนะครับ ระวังมิจฉาชีพโทรมาหลอกลวง ส่งข้อความหรือแชทช่องไลน์ช่องเฟซนะครับ เข้ามาบอกว่าสนใจจะไปทำงานที่ออสเตรเลียไหม โดยเฉพาะแรงงานเกษตรที่อิสราเอลสนใจไหม หากสนใจให้จ่ายเงินมาก่อนเลย เพื่อจะได้เตรียมเอกสาร หลักฐานนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วคุณจะได้ไปคิวต้นๆ บอกได้เลยนะครับว่าไม่มีครับ หากรัฐเขาเจรจาเขาจัดส่งเอง ผมบอกได้เลยรัฐเขาจัดส่งเอง ถ้ารัฐจัดส่งเองไม่มีค่าสมัครครับ สมัครฟรีแน่นอน อาจจะมีค่าดำเนินการ ซึ่งเดี๋ยวรัฐก็จะประกาศ ในประกาศของเขาต่อไป ซึ่งเป็นทางการแน่นอน จะไม่มีการโทรไปแจ้งแบบนี้เพื่อขอเก็บเงินนะครับ ต้องระวังมิจฉาชีพผมพูดกันดักไว้ก่อน เพราะรู้นิสัยมิจฉาชีพดีนะครับ หากอะไรที่เป็นกระแส เขาจะจับตรงนั้นไปทำแล้วพวกเราอาจจะโดนหลอกได้นะครับ แล้วขอย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวโตๆเลยว่าไม่มีงานเกษตรที่ออสเตรเลียนะครับ ณ วินาทีนี้นะ ไม่มีแน่นอนนะครับ คนที่ติดต่อมาหรือเพจที่เชิญชวนไปทำงานคือพวกมิจฉาชีพทั้งหมด คุณรอประกาศอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานรัฐนะครับ จากกระทรวงแรงงานชัวร์ที่สุด ไม่ต้องไปเชื่อเฟซเชื่อไลน์อย่างอื่นนะครับ หากมีงานเกษตรที่ออสเตรเลียจริง เดี๋ยวช่อง Lungnoi ออกมาประกาศเองครับ ช่อง Lungnoi เป็นช่องที่หางานถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว ถ้าใครติดตามช่อง Lungnoi มาตั้งแต่ต้นจะรู้ว่าไม่เคยมีงานที่ผิดกฎหมายประกาศอยู่บนช่อง Lungnoi นะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้เป็นความรู้หน่อยนะว่าทำไมมันไม่มีนะครับ วีซ่าที่ออสเตรเลียจะมีสองประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือประเภทวีซ่าชั่วคราว คุณลองดูสิครับว่าห้าวีซ่าที่คุณเห็นตอนนี้ในกรณีที่เป็นวีซ่าชั่วคราวนะมีวีซ่าทำงานไหม จะมีก็คือข้อสองนะครับ วีซ่าท่องเที่ยวและทำงาน ซึ่งคนที่จะไปทำงานวีซ่านี้ได้ต้องอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี แล้วต้องเดินทางไปศึกษาท่องเที่ยวและทำงานได้เป็นการชั่วคราว ภายใต้เงื่อนไขที่เขากำหนด แต่ละปีเขารับไม่เยอะนะครับ ปีละพันสองพันเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องยื่นสมัครของเขาผ่านระบบของเขา แล้วต้องมีการสอบนะครับ ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเดินไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นจบนะครับในเรื่องวีซ่าทำงานที่บอกว่าไปท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วยนะครับ ถ้าคุณเป็นชาวบ้านเกษตรกรทั่วไปนะครับ ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษไม่มีงานเกษตรที่ออสเตรเลียแน่นอนนะครับ ส่วนประเภทวีซ่าถาวรยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีวีซ่าครอบครัววีซ่าทำงานและวีซ่าธุรกิจ ข้อที่สองที่เป็นวีซ่าทำงาน คุณเห็นไหมครับว่าจะเข้ามาทำงานได้ต้องคนที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญสูง มีความรู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ และอยู่ในรายการอาชีพที่ขาดแคลนของออสเตรเลียแบบที่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีทางเลยครับที่จะเกิดขึ้นสำหรับเกษตรกรบ้านเรานะครับ แต่ว่าถ้ารัฐไปเจรจาแล้วมีวีซ่าพิเศษก็อีกเรื่องนึงนะ อันนี้คือปกติที่เขาทำอยู่ ผมถึงได้บอกไงครับว่างานที่ออสเตรเลียเนี่ย ถ้ารัฐเขาเจรจาสำเร็จเขาจัดส่งเองอยู่แล้ว เขาไม่ปล่อยให้ บริษัทหรือว่าองค์กรอื่นใดเป็นคนจัดส่งโดยเด็ดขาดนะครับ ทีนี้ผมมาเจาะลึกเรื่องวีซ่า Work and Holiday ที่มิจฉาชีพชอบเอามาอ้างนะครับ ก็คือเป็นวีซ่าที่เป็นโครงการแลกเปลี่ยนที่สนับสนุนให้เยาวชนได้ออกไปเรียนในคอร์สระยะสั้นๆ สามารถทำงานชั่วคราวได้นะครับ จะเป็นงานเกษตรงานแพ็คของงานนู่นนี่นั่นนะครับ เขาอนุญาตให้ทำได้ แล้วก็มีค่าจ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายให้นะครับ เพื่อที่จะให้เยาวชนนะครับ ไปหาประสบการณ์ชีวิตฝึกฝนใช้ภาษาอังกฤษเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศออสเตรเลียนะครับ และจะเป็นวีซ่าที่ถูกกฎหมายระยะแค่หนึ่งปีนะครับ คนที่จะสมัครได้ก็ต้องเป็นคนที่มีอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ที่ผมบอกนะครับ และเดินทางได้คนเดียวไม่สามารถพาผู้ติดตามไปได้ ไม่สามารถพาเมียไปได้ พ่อแม่ไปไม่ได้ พี่น้องไปไม่ได้นะครับ สอบคนเดียวและได้ไปคนเดียว ต้องมีหลักฐานการเงินเป็นบัญชีออมทรัพย์ของผู้สมัครมูลค่าอย่างน้อย ห้าพัน เอ ยู ดี นะครับ เงินออสเตรเลียนะครับ มีหลักฐานแสดงทักษะภาษาอังกฤษ มีผลคะแนนของ ไอ เอล นะครับ คะแนนต้องไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า แล้วก็มีอายุของใบนั้นไม่เกินหนึ่งปี มีผลของ โทเฟล มีอายุไม่เกินหนึ่งปีนะครับ รายละเอียดคะแนนก็ตามที่หน้าจอปรากฏ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่งานเกษตร ที่ คนบ้านๆทั่วไปนะครับ ที่จะไปได้นะครับ มันเป็นงานสำหรับ เด็กที่จะไปฝึกงาน แล้วก็เขามีทักษะงานเกษตรหรืองานอะไรเพื่อหา เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเลิกหลงเชื่องานออสเตรเลียได้แล้วนะครับ ยังไม่มี แต่ผมก็แจ้งไว้ก่อนนะว่าผมก็ไม่ได้ปิดตายเรื่องงานเกษตรที่ออสเตรเลียนะครับ หากรัฐเจรจาสำเร็จเขามีวีซ่าพิเศษขึ้นมานะครับ ก็รอทางการประกาศอย่างเป็นทางการ แล้วช่อง Lungnoi ก็จะเอาข่าวสารนั้นมาแจ้งให้กับทุกคนแน่นอนนะครับ โปรดระมัดระวังตัวด้วย เพราะว่าผมเห็นข่าวงานเกษตรโดนมิจฉาชีพหลอกไปเยอะมาก เห็นแล้วแบบเสียดายเงินแทนนะครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทต้องมาโดนมิจฉาชีพหลอกไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกส่งต่อแล้วก็เราจะไม่โดนมิจฉาชีพหลอกกันนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ